ครับมาเจออีกครั้งกับ Call of Duty นะไปกันเลยยังไงพวกเยอรมันเจอแล้ว เปิดฉากยิงครับนี่ยิงเลยเผาระยะประชิด โอ้โหเจ๊แกขับดีมาก โอ้ลีนออกได้นะครับ จะรอดไหมเนี่ย
Uh, uh, that, that's a that's a German roadblock.
โอเคมีการบล็อก
What now?
จัดไปนะครับมีการบล็อกเราก็ผ่านได้นะครับ เฮ้ยยิงมันยิงมัน นี่ไง โอ้วัวเพียบเลย
Adios, amigos.
ไปเร็วนะครับได้เวลาขับวิบาก โอเคนะครับ ขับตะลุยทุ่งนะ ถ้าขับในชีวิตจริงเนี่ยรับรอง
What the hell are you doing, Sarge?
โดนเรียกแน่นอน เฮ้ยพวกเยอรมันมาแล้วนี่ไง
Works.
จัดการมาจัดการมัน
Hit it! Go, go!
โอ้สงสารคนเล่นด้วยจอยมากเกมนี้ ยิงมันยิงมัน นี่นะสาดกระสุนไปก่อนโดนไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ ตายตายตายอ่ะทำไมคนขับไม่ตายวะตายแล้ว มาดิ นี่รู้จักพี่เปล่า พี่เป็นเกมเมอร์นะ พี่คือเกมเมอร์ โอ้ไม่ตายวะ นี่ไง โอ้โหยิงยากยิงยากเอาเรื่องนะเนี่ย มามา อืมโอเค โอ้ดักดักดัก ต้องยิงทีละนัดนะครับ โอ้ยเป็นหวัดมูก นี่ไง ยิงทีละนัดได้ผลนะ โอ้แกเลี้ยวแบบ ว้าว โอเคโอเคมียิงกันยิงกันบานแล้วโอ้โห นั่นไงนั่นไงนี่ต้องโดนสักตัวแหละ โอเคนะครับเฮ้ย ยิงมันเร็วยิงมันเร็ว เฮ้ยต้องโดนต้องโดน โดนไหมโดนเออแม่งหมดละเหลือสามนัดหกนัดสุดท้ายนะครับ ใช้คุ้มค่า รถถัง ตายละ
Hit it! Go, go, go!
ไปเร็วไปเร็วชนเลย นี่อ่ะปืนพกยิงรถถังก็ได้วะ อุ้ย อ้าวไอ้ทางตัน ตายละ ทางตันนะครับนี่ไงชน
Oh, hey, great. Good move. Remind me to thank the captain.
ไปเร็วในเวลาเดินเท้า
Shut up, Eldrin. Get your ass out. Let's go, Martin. Move it, move!
I can't believe I agreed to do this.
ไปเร็วมาติน
You didn't.
โอเค ตามหายานพาหนะคันใหม่นะครับ เอาทางไหนเนี่ย เพื่อนเราไปทางไหนแล้ว เอ้าเพื่อนเราไปทางไหนวะ โดนยิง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  ทางนี้หรือเปล่าวะโอ้ใช่ละแม่งไปไม่รอกันเลย ปืนพกนะปืนพก ไม่มีใครอยู่นะเคลียร์เคลียร์เฮ้ย อุ้ยอือหือ นี่ไงระยะประชิดระยะไกลนะโอ้ยังไม่ตายอ้าว ห้อยพระด้วยเลยเนี่ยเจ๊ อ้าวว่าไงแอบมองเหรอถ้ามองเหรอน้อง อุ้ย อะไรวะ เจ๊เห็นใครยิง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ว่าไง <laughs> ตายป่ะ ตายสิ ไม่ตายไม่ตายก็เกินไป นี่นะ ทอมสันแม็กหมดละต้องเปลี่ยนปืน เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ อุ้ยระยะใกล้ๆ อุ้ยมันเอา เอ็ม พี สี่สิบ นี่หว่าปืนพกดีกว่า นี่นี่นี่ปืนพกปืนโค้ ยังไงเจอรถละ
Ever steal a car? Martin, cover him. Damn it, Elder, hurry up.
เอ้ยนี่ไง ดักยิงเฮ้ยพยาบาลแน่
Working, Sarge. I'm working on it.
thank you
Work and then get done.
I'm sorry,
God damn it, this is on you.
โอ้โหถล่มมาเลย นี่ไง โอเคคุ้มกันเพื่อนนะ ครับ
Get it on me. In the car, Martin, cover him.
เรียบร้อย โอเคขึ้นรถ ไปเร็วไปเร็วขึ้นรถแล้ว
Get us out of here!
นี่ไงเฮ้ยยิงโดนอยู่ว่ะ ชนแม่งเลยนะครับหวังว่าจะทำประกันชีวิตไว้นะเพื่อน จะได้ไปเคลมได้ นี่ไงยิงยิงขู่ไปงั้นแหละไม่โดนหรอก ยิงตอบโต้ไปงั้นครับเหมือนกับในหนังอะ
Look like I'm doing, damn it! You mean besides getting us killed?
ชิบหายแล้วขับยัง ไงพวกมึงเนี่ย เฮ้ย
Hey,
นี่ครับยิงไปงั้นแหละยิงตอบโต้ไปงั้น มาดิยิงบวกอ้าวเฮ้ย อือหือจตุคามรามเทพนะ
We cleared the German lines.
ขับไป ไหนเนี่ย
You can slow down, Private.
ขับช้าได้แล้วพลทหาร โอ้พี่แกดิฟเลยเนี่ยแม่งเล่นเป็น Fast and Furious เลย
I said you can slow down.
บอกว่าช้าลงแน่
Oh, yeah, right.
จ่าด่าละ
Uh, yeah.
โทษครับจ่า
Sorry, sir.
ต้องให้จ่าบอก
Right turn, right here.
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
Got it.
right turn right turn โอเค right turn right turn นะครับ โอเคถึงที่กำบังแล้วเอ้ยถึงถึงฐานละ
I gotta go report in to Mister Shepherd and get our orders.
โอเค
Take five, stay put.
จะไปรายงานตัว กับ นายพลไอ้ผู้พันเชพาร์ด
Okie doke, Sarge.
โอ เค
What the hell else?
แล้วเราทำอะไรล่ะเรารอนะครับ เรารอใช่ไหมโอเคหมดภารกิจ ภารกิจต่อไปนะครับ อาจจะมีเสียงสูดขี้มูกบ้างเขาเป็นหวัดนะฮะ โอ้ฝรั่งเศสนะครับ
Third squad, get your thirty cal to cover our flank.
โอเคกอง ร้อยที่สามเราจะไป โจมตีพวกเยอรมัน
Second squad, follow in reserve.
กองร้อยที่สองไป กัน
I got point. Elder and Martin on my tail.
เราจะยึด ไว้เอลเดอร์มาตินตามฉันมา
Everybody set?
พร้อมยังไปนะพร้อมแล้วเว้ยโอเค
Let's go.
แม่ง เอ็ม วัน การันอีกแล้วไม่ชอบเลยวะ เอาทอมสันแล้วกัน เอ็ม วัน ก็ได้ โอเคนะครับ มากับ squad ของเรา ฉากนี้จะเหมือนกับหนังซีรีส์ Band of Brothers เลย
Two M G forty-twos up ahead.
เฮ้ยมีปืนกล เอ็มจีสิบสอง
Third squad, draw their fire from the left.
อยู่ ข้างหน้า หน่วยที่สาม
Squad,
ไปเร็วไปล่อมันไว้
go, go, go!
อุ้ยโอ้โหจะล่อมีคนไปล่อไหมเนี่ยไหนว่าจะไปล่อให้ไง นี่ไง โอเค ให้เพื่อนเราล่อนะครับ แล้วเราก็บุกเข้าไป นั่นไง ตายยังตายได้แล้วเออ อุ้ย นี่ครับยิงอัดไปก่อน กดมันไว้นะตามด้วยทอมสันนะครับ ทอมสันเข้าระยะประชิดเออ บุกเข้ามาแล้ว นี่ไง ตายเรียบ เฮ้ยฉากนี้มัน
Move back and take cover.
Band of Brothers อี
This cannon's about to go boom.
พีสองเลย นี่หว่า ที่ลงมาในสนาม เพาะเนี่ย
Stay low.
ใช่ไหมวะใช่ละชัดเจน
All right, down the trench.
ไปเร็วไป เร็ว
Move out.
มีพยาบาลให้เราไหมเนี่ยอุ้ยพวกเยอรมันนี่ไง หมอบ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  หมอบก่อนนะหมอบ ต้องหมอบละหมอบต่ำละคานไปนะครับ อุ้ยยังโดนอีกโอ้โห ต้องหมอบอย่างเดียว เฮ้ยพยาบาลพยาบาลกล่องพยาบาลเสร็จเราเสร็จเรา โอ้ยแม่งกล่องพยาบาล นี่ไงเต็มหัวเลย เอาระเบิดขว้างเลยแล้วกัน อืมหลบดีนักชอบใช่ไหมปืนใหญ่เนี่ย นี่มันฉากใน Band of Brothers อี พี สองเลยนะครับเราต้องถล่มปืนใหญ่ อ่ะตายหมดยังตายหมดแล้วเฮ้ยไม่หมด โอ้โห เกือบได้ไปพบเกือบได้ไปสู่ขิตแล้วไง
Heads up! Get back!
เฮ้ยลูเกอร์ได้ลูเกอร์เฮ้ยหลบแล้วหลบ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  อุ้ยหนีเกือบไม่ทัน
Keep it going!
รีบไปไหนเนี่ยยังหนีมาไม่ทันเลยวางระเบิดซะละโอ๊ยพวกเยอรมันเหรอ ไปเร็วตามเพื่อนไปนะครับ ดักดัก ดักเป็นหมู่เลยเฮ้ยดูละ เอาระเบิดระเบิดนำนะครับ นี่ไงระเบิด
Right away, Martin.
ไปเร็ว มีกล่องพยาบาลไหม นี่ไงลูเกอร์นะครับปืนกลทอมสันโอเคเคลียร์ เฮ้ยพยาบาล
Martin, grab those enemy.
โอเคเก็บเอกสารแล้วหนีออกมานะครับ เออปืนนี้ดีกว่าปืนกึ่ง sniper นะ นี่ไง ปืนสองกล้อง
There's a wounded man by that tree. What the hell is wrong with you?
นี่ไงตายคู่เลย ไปเร็วนะครับก้มไปตามแนว ก้มไปตามแนวระวังระเบิดปืนใหญ่นะครับ โอเค อ้าวไม่มีระเบิด แล้วจะไปเอาระเบิดจากไหนอะ อ๋อสนับสนุนไอ้จ่าจ่านั่นจะเป็นคนวางให้ป่ะ อุ้ย อ๋อจ่ากำลังไปพาเพื่อนกลับมานะครับ มาละมาละไหนวะคุ้มกันไม่ได้เลย ยิงมั่วๆไปก่อน นี่ไง โอ้ต้องไปเอาจะระเบิดกูว่าแล้ว นี่ไง โอเคระเบิดระเบิดระเบิดไปดิ จะขึ้นไปเอายังไงอะ จะขึ้นไปเอาระเบิดยังไงล่ะ ขึ้นไม่ได้เฮ้ย นี่ไง ตายซะเฮ้ยไม่ตายก็โห ว่าไงพี่ คว่ำเลย ว่าไง ว่าไงเล่าว่าไงเล่า จะขึ้นไปเอาระเบิดยังไงอ๋อ พยาบาล อุ้ย หลบเร็ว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  นี่ นี่เรียบร้อย เอามันมายิงต่อแล้ว เฮ้ยมันเข้ามาแล้วหลบเร็ว ไปเอาระเบิด โอเคขอโทษนะจ่า ผมจะทำภารกิจต่อจากจ่าเอง นั่นคือการระเบิดปืนใหญ่ โอเคหลบ หมอบ ตั้ม โอเคไปเอาพยาบาล ปืนใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับ ยิงพวกเยอรมันก่อนเออ หมดยังตายหมดละเคลียร์ วางระเบิด หลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว หมอบลงพื้นตุ้มกระจุยดีมาก ปืนพกนะครับ นั่นไงเจอแล้วนี่นี่ดิ้นดิ้น อุ้ยหลบ นี่นอนซะไอ้น้อง มาดูกระสุน อุ้ยโอ้โหนี่ มาดูกระสุน เล็งข้างหน้าครับเฮ้ยนั่นไง นี่ไงปืนพกเออ โหมันไม่ค่อยโดนเลยว่ะ นี่ไงยิงมันก่อนที่มันจะยิงเรานะครับ ไม่ตายอีกโอ้โหอุ้ยอึดว่ะ สองนัดเลยเอาแลกกันแลกของขวัญ โอเคชนะนะครับ เฮ้ยพยาบาล
Covering fire!
โอเคหนีเร็วหนีเร็ว
Move!
ตุ้มโอเค ไปเอาแผนที่กับเอกสารข้าศึกมานะครับ
Tight cover!
โอเคตามเพื่อนเราไปนะครับ ระวังระเบิดด้วย
Fire!
ข้าศึกอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าวะ มีการยิงกันข้างหน้า โอ้โห นั่นไงเจอแล้ว โอเค เออ <laughs> หมอบทำไมน้อง โอเค ปืนพกนะครับน่ามีคนหลบ นี่นี่มีคนหลบ
Let's go!
go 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 หลบเร็วหลบเร็วเร็วหลบเร็วมันจะระยะประชิด อ่ะตะกี้เห็นอยู่มั่ง ปั๊มเรียบร้อย ปั๊ม ปั๊มเฮ้ยไม่โดนไม่โดนปั๊มเรียบร้อยปั๊ม ตายหมด อ่ะขอปืนกลบ้าง โอ้ยมาเลย โอเคไปยึดเอกสารศัตรูมาเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดหลบเร็ว นี่ไงโอ้ มาจุกระสุน
Cover me! Covering fire!
โอ้ยเอาระเบิดดีกว่า
Vorsicht, Granate!
ออกไปเอาระเบิดเฮ้ย โหเกือบ แม่งวิ่งมาหาเราดีนะโดนระเบิด มันจุกระสุนดิ มีใครอยู่เปล่า ไม่มีเคลียร์ โอเคได้เอกสารละ
Jerry's outside. Grab that M G forty-two and use it.
go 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 แล้วก็ทำลายปืนใหญ่ที่ยังเหลืออยู่
Move in! Move in!
โอ้พวกเยอรมันบุกเข้ามาแล้วเหรอ มาดิมาดิ ยินดีต้อนรับอืมเป็นไงบ้างแดกแดกกระสุนปืนตัวเอง เฮ้ย เอ็ม พี สี่สิบ เยส
Take cover!
เฮ้ย เอ้ย ชิบหายไม่โดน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  โอ้ยโดนยิงอ่ะยิงกลับไม่ได้เลยมันปืนมันดีด ปล่อยไปแล้วกัน
Squad, move up.
อุ้ยตาย เลือดหมดขออภัย
Heads up, Jerry's outside.
เอาใหม่เอาใหม่
Grab that M G forty-two and use it.
ตะกี้หมดไปกับ เอ็ม จี นะครับเลือดเราอะ
Go, go, go!
Go go go
Go, go, go!
ยิงมันสิวะอัดมันเออนี่โอ้โหดักดักเลย อืมมาดิ อืมไม่ต้องลุก เออหงาย ว่าไงเรารู้จักพี่เปล่า พี่เป็นสิงห์ปืนไว
Take cover!
นี่ครับยิงกดมันไว้ เอาระเบิดไป รับรอง เรียบร้อย เฮ้ยเติมน้ำมัน อือ นั่นไงน่วง ล่วงหนึ่ง เออ โอเคเกือบโดน มีค่าศึกหรือเปล่า ว่าไงเรา ไม่ตายเหรอ อ้าวยิงปืนใหญ่อยู่เหรอเพื่อน บรรจุกระสุน โอเค เป่าอีกนั่นไง เรียบร้อย ทำลายปืนใหญ่ครับ โอ้ปืนใหญ่ละอุ้ย โอเคระเบิดแล้วไปเร็ว ภารกิจสำเร็จนะครับเดี๋ยวตัด part ก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะตัด part ก่อนนะครับเฮ้ยปืน บี เอ อาร์ ด้วย